เอฟ ยี่สิบสอง แร็ปเตอร์ เป็นเครื่องบินเจ็ตขับไล่ที่มีแผนจะนำมาใช้ในปฏิบัติการครองอากาศ ทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบห้า ในช่วงเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กองทัพสหรัฐอเมริกาได้กำหนดความต้องการเครื่องบินขับไล่ยุทธวิธีขั้นก้าวหน้า ซึ่งต่อมาเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จึงได้เลือกเครื่องบินต้นแบบจาก สอง บริษัทได้แก่ กลุ่ม General Electric กลุ่มของโบ เพื่อที่จะสร้างต้นแบบของ เอฟ ยี่สิบสอง กับ McDonnell Douglas Northrop ซึ่งเป็นเครื่องบินต้นแบบ วาย เอฟ ยี่สิบสาม เครื่องบินต้นแบบ วาย เอฟ ยี่สิบสอง ดำเนินการสาธิตและรับรองเครื่องต้นแบบ นานกว่า ห้าสิบสี่ เดือน โดยมีการทดลองบินกว่า เจ็ดสิบสี่ เที่ยวบิน รวมระยะเวลา เก้าสิบเอ็ดจุดหก ชั่วโมง ทดสอบติดตั้งและยิงจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ ชายไวเนอร์ และแอมรอน รวมทั้งมีการเติมน้ำมันกลางอากาศ มีการทดสอบปรับแรงขับของเครื่องยนต์ ขณะที่ทำการบิน รวมทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อากาศ การทดสอบและการปรับปรุงห้องนักบินโดยการทดลองใช้จริงร่วมกับกองทัพอากาศและกองทัพเรือสหรัฐ และการทดสอบวัดขนาดพื้นที่สะท้อนเรดาร์กับขนาดจริงของเครื่องบิน ส่วนการทดสอบเครื่องยนต์ต้นแบบมีอยู่สองแบบก็คือเครื่องยนต์ต้นแบบ วาย เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า ของบริษัท Pratt and Whitney และเครื่องต้นแบบ วาย เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของบริษัท General Electric ผลการตัดสินของกองทัพสหรัฐได้เลือกต้นแบบ วาย เอฟ หนึ่งหนึ่งเก้า เพื่อใช้สำหรับเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองทัพอากาศสหรัฐมีความต้องการที่จะสร้างเครื่องบินขับไล่ชั้นยอดแบบใหม่ เพื่อที่ทดแทน เอฟ สิบห้า Eagle ทั้งแบบ A B C และ D เครื่องบินขับไล่แบบใหม่นั้นเป็นโครงการสาธิตที่ดูแลโดยกองทัพเรือสหรัฐ เพื่อที่จะสร้างเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ โต้ตอบภัยคุกคามทั่วโลกที่มีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการพัฒนาและการเพิ่มขีดความสามารถเพื่อที่จะ สู้กับซู ยี่สิบเจ็ด ของสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นที่คาดกันว่าเครื่องบินแบบใหม่นี้จะทำงานร่วมกับเทคโนโลยีวัสดุแบบใหม่ ทั้งอลลอยแบบพิเศษและวัสดุแบบผสม ระบบควบคุมการบินแบบใหม่ ระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังและเทคโนโลยีของการล่องหน ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กองทัพอากาศได้ยุติการออกแบบและการทดสอบการบิน โดยประกาศว่า วาย เอฟ ยี่สิบสอง ของบริษัท Lockheed Martin คือผู้ชนะ และคาดกันว่าในช่วงนั้นมีการสั่งผลิตเครื่องบินประมาณ หกร้อยห้าสิบ ลำ การผลิตครั้งแรกของ เอฟ ยี่สิบสอง ถูกส่งให้ฐานทัพอากาศในเนวาดาในวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มี แรปเตอร์ ห้าสิบเอ็ด ลำ ถูกส่งมอบ เอฟ ยี่สิบสอง ลำแรกที่ตกเกิดขึ้นขณะที่นำเครื่องขึ้นบินที่ฐานทัพอากาศเนลลิสในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งนักบินสามารถที่จะดีดตัวได้อย่างปลอดภัยก่อนการตก การสืบสวนเผยว่าเครื่องยนต์นั้นหยุดชะงักระหว่างการบิน ดังนั้นการออกแบบเครื่องบินจึงต้องมีการทำให้ดีขึ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กองทัพสหรัฐได้ทำสัญญาหลายปีมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐกับล็อกฮีดมาร์ติน ซึ่งจะยืดการผลิตออกไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เอฟ ยี่สิบสอง แร็ปเตอร์ ถูกจัดซื้อปีละ ยี่สิบ ลำ ในแบบแผนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ล็อกฮีดมาร์ตินผลิต เอฟ ยี่สิบสอง แร็ปเตอร์ ครบ หนึ่งร้อย ลำพอดี ในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราคาของ เอฟ ยี่สิบสอง ถูกกำหนดโดยสำนักงานบัญชีรัฐบาล ให้มีราคาอยู่ที่ลำละ สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคานี้สะท้อนให้เห็นถึงราคาของโครงการ เอฟ ยี่สิบสอง ทั้งหมด โดยมีการแบ่งตามจำนวนของเครื่องบินรบที่กองทัพอากาศสหรัฐวางแผนที่จะซื้อ และได้มีการลงทุนไป สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการวิจัย การพัฒนา และการทดสอบ เอฟ ยี่สิบสอง ราคาจัดซื้อตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเครื่องบินรบทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำได้จัดซื้อมาแล้วเงินจำนวน สามหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็จะถูกใช้ไปกับการจัดซื้อจริงๆ ส่งผลให้ราคาของโครงการอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณลำละ สามร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ราคาที่เพิ่มขึ้นสำหรับ เอฟ ยี่สิบสอง ที่เพิ่มเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากกองทัพอากาศสหรัฐซื้อ เอฟ ยี่สิบสอง อีก หนึ่งร้อย ลำ ราคาของแต่ละลำก็จะมีการลดลง เอฟ ยี่สิบสอง ไม่ใช่เครื่องบินที่มีราคาแพงที่สุด เครื่องบินที่มีราคาแพงที่สุดคือเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ทู Spirit ราคาลำละ สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นผลมาจากการปรับลดจำนวนการสั่งซื้อจาก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลำเหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด ลำ เมื่อสิ้นสุดยุคสงครามเย็น เอฟ ยี่สิบสอง มีความคล่องตัวสูงทั้งในเรื่องของความเร็วเหนือเสียง มีแรงต้านที่แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่นอย่างสิ้นเชิง ทำให้มันสามารถควบคุมความเร็ว แรงขับของ เอฟ ยี่สิบสอง ทำให้มันสามารถเลี้ยวในมุมแคบและทำมุมปะทะได้ดี เอฟ ยี่สิบสอง สามารถที่จะทำมุมปะทะได้มากกว่า หกสิบ องศาตลอดเวลาที่นักบินสามารถที่จะควบคุมได้